เทศกาลดนตรี EDC Thailand 2025 จะเป็นอีกหนึ่งเทศกาลระดับโลกที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในด้านต่างๆ รวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจ ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ เทศกาลดนตรี EDC Thailand 2025 จะเป็นหนึ่งในงานที่ได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก เพราะ EDC เป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุด และมีชื่อเสียงระดับโลก ด้วยความยิ่งใหญ่ของงานที่รวบรวมศิลปินชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลก และแฟนเพลงจากทั่วทุกมุมโลกเช่นกัน มุมมองชาวต่างชาติในงาน EDC Thailand 2025 จะมีประมาณนี้ 1. การสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวงการดนตรีโลก สำหรับหลายๆคนในวงการดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ EDC Thailand ถือเป็นการขยายอิทธิพลของประเทศไทยในวงการดนตรีระดับโลก การที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงาน EDC ในปี 2025 ถือเป็นสัญญาณว่าไทยนั้นมีความสำคัญในแวดวงดนตรี EDM และเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจับตามองสำหรับการจัดเทศกาลดนตรีระดับโลกในอนาคต 2. ความหลากหลายทางวัฒนธรรม นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเห็นได้ว่าเทศกาลดนตรี EDC ไม่ได้เป็นแค่การจัดงานดนตรีเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีการผสมผสานกับวัฒนธรรมไทย ทั้งในแง่ของอาหาร การแสดง และบรรยากาศของงาน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก และเป็นจุดเด่นที่ดึงดูดแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลกให้มาร่วมงาน 3. ความหลากหลายทางผู้เข้าร่วมงาน EDC Thailand จะดึงดูดผู้เข้าร่วมงานจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศในแถบเอเชีย เช่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย อีกทั้งยังคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมจากยุโรปและอเมริกา อีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้ EDC Thailand เป็นงานระดับนานาชาติ ที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของไทย 4. การจัดงานและมาตรฐานระดับโลก EDC มีชื่อเสียงในการจัดงานที่มีมาตรฐานระดับโลก ตั้งแต่ด้านการจัดแสงเสียง และตกแต่งเวที ไปจนถึงการดูแลความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงาน งาน EDC Thailand 2025 คาดว่าจะรักษามาตรฐานเหล่านี้ไว้ และยกระดับความสำเร็จของงานให้สูงยิ่งขึ้นในแง่ของการจัดการ 5. การส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ทันสมัย สำหรับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การจัดงานระดับโลก เช่น EDC จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทย ให้ดูทันสมัย และเป็นศูนย์กลางความบันเทิง และดนตรีที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น การที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้ จะทำให้ประเทศดูมีชีวิตชีวา และเป็นที่รู้จักในแง่ของการเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยว และการจัดงานดนตรีระดับโลก 6. ประสบการณ์ใหม่สำหรับนักท่องเที่ยว การจัดงาน EDC ในประเทศไทย จะสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งในแง่ของการเดินทางมาสัมผัสกับเทศกาลดนตรี ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ รวมไปถึงการท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของไทย เช่น กรุงเทพ พัทยา หรือภูเก็ต ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวจะจดจำไปอีกนาน และการจัดงานยังส่งผลไปที่การส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจด้วย นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก EDC เป็นงานที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบดนตรีอิเล็กทรอนิกส์และวัฒนธรรมปาร์ตี้ งานนี้คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในไทยและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว เช่นที่พัก การขนส่ง ร้านอาหาร และกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง รายได้ในการจัดงานนะครับ ประเทศไทยจะได้รับรายได้จากการขายตั๋ว สปอนเซอร์ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงาน เช่นการจัดจำหน่ายสินค้าที่ระลึก และการให้บริการต่างๆในงานด้วย โอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว งานนี้ครับถือว่าเป็นตัวกระตุ้น ให้ประเทศไทยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวในระยะยาว โดยเฉพาะในแง่ของการท่องเที่ยวเพื่อความบันเทิง และการจัดงานอีเวนต์ระดับโลก และการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในงานระดับโลกนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับการจัดงาน EDC นั้น จะทำให้ประเทศไทยนะครับได้รับการยอมรับในฐานะเจ้าภาพระดับโลก ในด้านของดนตรี EDM ซึ่งจะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของไทยในระดับนานาชาติ และเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวครับที่ชื่นชอบดนตรีและวัฒนธรรมปาร์ตี้ และเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ในระดับท้องถิ่นด้วยนะครับ สนับสนุนธุรกิจในท้องถิ่น งาน EDC จะเป็นตัวกระตุ้นให้ธุรกิจท้องถิ่น เช่นร้านอาหาร ที่พักและร้านค้าปลีกนะครับ ได้รับประโยชน์จากจำนวนผู้เข้าร่วมงาน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการจัดงานนะครับ ที่เป็นของภูเก็ตสำหรับปีนี้ และยังเพิ่มโอกาสอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงบันเทิงด้วย เป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิงต่างๆของไทยนะครับ เช่นการผลิตสื่อดนตรี การจัดคอนเสิร์ต และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง ภูเก็ตก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจมากๆนะครับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการท่องเที่ยว งานระดับโลกแบบนี้นะครับมักจะกระตุ้นให้ประเทศเจ้าภาพ ประเทศที่จัดงานนั้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการจัดงาน เช่นการพัฒนาสถานที่จัดงาน การขนส่ง ระบบการสื่อสาร และการบริการสาธารณะครับ ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพในการจัดงานอีเวนต์ต่างๆ ในอนาคตด้วย การยกระดับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับในงานนี้จะช่วยพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและการบริการ โดยเฉพาะในเมืองที่จัดงานอย่างภูเก็ตนะครับทำให้ไทยนั้นสามารถรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตสำหรับการจัดงานใหญ่ ๆ แบบนี้อีกนะครับ และสุดท้ายครับยังถือว่าเป็นการสร้างโอกาสในธุรกิจและการลงทุนด้วย ในการจัดงาน EDC ครับจะช่วยดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศที่สนใจอุตสาหกรรมการบันเทิง การจัดงานและธุรกิจที่เกี่ยวข้องครับ ซึ่งสามารถเปิดโอกาสให้กับไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของธุรกิจในภูมิภาค สร้างตลาดใหม่ในอุตสาหกรรมบันเทิง การจัดงานใหญ่ครับจะสร้างโอกาสให้ธุรกิจใหม่ๆ เกี่ยวกับดนตรีและความบันเทิง ได้เติบโตในประเทศไทยครับ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับเสียงและแสงสำหรับการจัดงาน EDC Thailand 2025 นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวและการจัดงาน แต่ยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของไทยในระดับโลกครับ โดยการยกระดับให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทาง ทางด้านของดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงการจัดพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง การจัดงานนี้นะครับ มีศักยภาพที่สร้างผลกระทบในเชิงบวกอย่างยั่งยืน ในหลาย ๆ ด้านสำหรับประเทศไทย เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ครับ หากพูดผิดหรือว่าใช้คำผิดรวมไปถึงการที่พูดวกไปวนมานะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และใครนะครับมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับงานนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเริ่มแล้วนะครับที่ภูเก็ต บรรยากาศในงานก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย บัตรเข้าชมงานนะครับค่อนข้างสูงเลย ราคาบัตรธรรมดาเนี่ยน่าจะประมาณ 4,500 นะครับ 4,500 4,600 นะตั้งแต่ตอนแอดมินทำคลิปไปในช่วงแรกนะครับ สูงสุดไปจนถึง 3.5 ล้าน 3.6 ล้านนะครับสำหรับ VIP คาดว่ารายได้เนี่ยก็น่าจะหลายพันล้านนะครับสำหรับงบการลงทุนเนี่ยก็ 1,000 ล้านบาท การจัดงานนี้ที่ภูเก็ตถือว่าเป็นความท้าทายนะครับ และมันจะสามารถท้าทายได้อีกในอนาคตด้วย เมื่อภูเก็ตได้เคยจัดงานระดับโลกใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ งานต่อไปในอนาคตเชื่อว่าจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้จัดนะครับ ให้กับภูเก็ต จะสามารถเป็นสถานที่จัดงานใหญ่ ๆ ระดับโลกแบบนี้อีก ในอนาคตอย่างแน่นอน เอาละครับ EP นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ